สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็พา เอฟ ซี ทุกท่านมา เยี่ยมชมบรรยากาศอยู่ห้างลอยฟ้าเนาะครับ หลังจากไม่ได้มานานเนาะครับ มัวแต่ไป ดูนาอยู่หนองมะกอกนะครับ ก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมานอนชมดูบรรยากาศว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะครับ แล้วคืนนี้ก็รอลุ้นดูครับว่าเราจะได้เจออะไรหรือเปล่านะครับ ก็ตอนออกมาก็ประมาณบ่ายสองกว่าแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สงสัยจะตกมาอีกแล้วครับฝนวันนี้ ครับยังไงก็รอลุ้นดูครับว่าคืนนี้เราจะได้เจออะไรหรือเปล่านะครับ เสียงนกกางเขนร้องนะครับ เพลงก็เพราะมากเลยครับ หาตัวยังไม่เจอครับ เสียงเขาร้องตอบโต้กันเนาะครับ นี่เนาะครับนกกางเขนครับ ครับตอนนี้ฝนก็โปรยเม็ดลงมาแล้วเนาะครับ แต่เม็ดยังไม่หนาเท่าไหร่นะครับ กับตอนนี้ฝนก็เริ่มจะหนาเม็ดมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ช่วงนี้ฝนน่าจะตกทุกวันครับ สองสามวันติดกันแล้วนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยโอ้หนักมากเลยครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มหนักแล้ว เริ่มจะแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับฝนตก นายแบบเรามาอีกแล้ว นิ่งกริบเลย นี่เนาะครับกระรอกขาวเขาจะมากินลูกจบกนะครับ ตอนนี้ฝนก็ ซาลงแล้วนะครับ เหลือลินดินเม็ดบางๆนิดๆนะครับ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงแล้วครับ พอฝนหยุดปั๊บแดดออกเลยครับ <laughs> แดดจ้าเลยครับ นี่นะครับ ฝนหยุดแดดจ้าเลยครับ ตกมาอีกแล้วครับ ฝนตกแดดออกครับรอบสองครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศฝนตกแดดออกครับมีลมด้วยครับ กระรอกเทานะครับ เขาแทะกินลูกจบกครับ เขาจะแทะจนแทะจนกินกินข้างในได้นะครับ แน่นอนจริงๆครับ แต่กรามเขาแข็งนะครับ กรามฟันเขาคมด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เวลาก็สี่โมงกว่าแล้วเกือบจะห้าโมงแล้วนะครับก็ได้เวลาทานข้าวแล้วนะครับ กับกับข้าววันนี้ก็ มีเนื้อทอดนะครับ ก็ พริกปลาร้า ดักแด้ครับเหมือนเดิมครับ ผักวันนี้ก็ได้ผักกระถินนะครับกระถินอ่อนครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับกับข้าว มาครับ เอฟ ซี ทุกท่านทานข้าวด้วยกันครับ กินข้าวยังไม่เสร็จเลยครับฝนตกมาอีกแล้วครับ สุดยอดครับวันนี้กินข้าวกับบรรยากาศสายฝนนะครับ น่าจะทั้งคืนครับคืนนี้ ตอนนี้ก็เริ่มหนักขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ได้ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะผูกเปนอนเล่นนะครับ เสียงนกกาละแกงครับ ยังไม่เห็นตัวเลยครับโอ้บินไปแล้ว ครับตอนนี้ฝนก็เริ่มจะซาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวมีลมมาอยู่นิดๆนะครับ บรรยากาศก็เริ่มจะเย็นขึ้นแล้วครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ครับตอนนี้ข้างล่างก็มองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วครับ เสียงเริ่มมีฝนโปรยเม็ดมาอีกแล้วครับ ครับตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ ดึก พอสมควรแล้วนะครับเวลาก็สามทุ่มกว่าแล้วนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรจะคุยให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังครับ ครับยังไงผมก็ต้องขอลา เอฟ ซี ทุกท่านพักผ่อนก่อนนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ ครับบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มจะมีลมเย็นๆมาแล้วนะครับ ฝนจะตกซ้ำอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
เสียงนกกางเขนร้องนะครับ เพราะมากเลยครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ ครับนี้ก็บรรยากาศเย็นนะครับ เย็นสบายดีครับ คล้ายๆคล้ายๆจะเข้าหน้าหนาวเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้ โอ้ท้องฟ้าก็โล่งใสดีครับ มีเสียงนกเสียงอะไรร้องเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็บรรยากาศลมมาเบาๆนะครับ ครับเมื่อคืนก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เงียบครับ ไม่มีเสียงสัตว์ปงสัตว์ป่าเดินเลยครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ ผมก็เก็บของสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับนะครับยังไงก็เจอกันอยู่ข้างล่างนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เดินมาถึงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านจงมีแต่ความสุขครับคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลา เอฟ ซี เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ